สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็จะมา บูรณะนะคะ กับ ไม้มงคลชนิดนี้นะคะ ที่ชื่อว่าเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะ ใบ เขาไหม้หมดเลยนะคะ คือ ครั้งแรกเลยก็ของบ้านไร่วังพยอมมีอยู่กระถางเดียวนะคะ กระถางเล็กๆมีอยู่ต้นเดียวเองนะคะ ก็ รุ่นที่เขากำลังฮิตต้นไม้ปลูกกันขนาดหนักนะคะ บูมทุกชนิดที่เป็นต้นไม้ ก็มีคนสั่งซื้อมาเยอะบ้านไร่วังพยอมก็ ไปสั่งจากร้านนะคะ จากร้านต้นไม้ที่เคยติดต่อกันประจำอยู่ เราซื้อเขาเขาซื้อเรานะคะ ก็ได้มา50กระถาง โดนย้อมแมวขายไปซะ8กระถางนะคะ ก็คือ เอาเศรษฐีไส้งอนเขียวมาแทน เศรษฐีสอดกอดทรัพย์แบบนี้นะคะ ใบจะงองอเป็นม้วนๆเป็นหลอดๆแบบนี้นะคะ ถ้ายิ่งม้วนหลอดกอดแบบนี้นะคะหงิกหงิกเงียบนี้หมดเลยนะคะ ทั้งกอเลยนะคะ ก็เป็นว่าเราหากินอะไรเงี้ยจะไม่ฝืดเคือง หากินจะคล่องมากเลยนะคะ แต่ถ้าบางปีหรือว่าบางเดือนนะคะ ก็ เหยียดตรงเลยนะคะ ใบตรงเป๊ะแบบนี้นะคะ ก็หากินยากลำบากนิดนึงทำอะไรก็คอยจะติดขัดไปหมดนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เลยวันนี้ก็ ขายไปขายมาก็เหลืออยู่แค่3กระถางนี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แห้งแทบหมดเลยนะคะ เพราะว่าตั้งตากแดดไว้ไม่ได้สนใจเลยนะคะ มาช่วงหลังๆก็ เริ่มคนไม่ค่อยนิยมนะคะ ก็เรียกว่าเป็นไม้กระแสนะคะ ถ้าใครจะปลูกต้นไม้ก็ปลูกตามกันไปก็ฮิตเป็นพักๆนะคะ อันนี้เราก็จะอนุรักษ์ไว้พ่อเหลืออยู่แค่3กระถาง ก็เดี๋ยวจะ พัฒนาบูรณะเขาใหม่นะคะ นี่ค่ะรากเขาออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ ก็ทำให้ไม่มีที่หากินนะคะ แล้วก็ตั้งไว้กับบนก้อนหิน แล้วก็ แดดส่องทั้งวันอีกต่างหากนะคะ นี่เดี๋ยวเราตัดรากออกแล้วก็ใส่ดินเปลี่ยนกระถางเป็นกระถาง8นิ้วนะคะ เพราะอันนี้เป็นกระถางแค่6นิ้วเองนี่ค่ะ รากเขาตรึมเลยนะคะ อันนี้ก็ถ้าเราจะแยกกอก็แยกได้อีกแล้วนะคะ แต่ก็ช่วงนี้ยังไม่แยกอยากได้กอใหญ่นะคะ อยากได้กอใหญ่ฟอร์มใหญ่ เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะต้อง เอาไปช่วย คนที่เขา ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้ก็แถวบ้านไร่วังพยอมก็มีอยู่หลายหลังเลยนะคะ ที่กำลัง ปลูกแล้วก็จะขึ้นบ้านใหม่กันนะคะ ก็ร่ำรวยกันดีนะคะ มีบ้านไร่วังพยอมคนเดียวนะคะ ที่อยู่กระท่อมหลังน้อยๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนักหนา อาศัยแค่มีกินมีใช้ เดี๋ยวเราก็รื้อดินออกสักหน่อยเนาะ จะได้เขาจะได้เกาะดินใหม่ได้ นี่ค่ะ แล้วก็ลงแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะได้เป็นฟอร์มกอ ใหญ่ๆสวยๆ เพราะว่าถ้าเราไปแยกแล้วก็กว่าจะได้กอนี้ต้องใช้เวลาเป็นปีนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้เลยนะคะ กดให้แน่น แล้วก็เดี๋ยวไปตั้ง แล้วเราก็เปิดสปริงเกอร์รถ ก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งกระถาง เดี๋ยวก็กระถางนี้ต่อนะคะ เมื่อวันก่อนนี้ก็ทำคลิป จัดการแยก ต้นกวักมรกตนะคะ กวักมรกตเขียว แยกไว้ได้30กว่ากระถาง พอมาดูเปิดคลิปจะลงคลิป อ้าว ลืมบันทึกไว้ เรียบร้อยนะคะ สูญหายไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็สางใบแห้ง แล้วเราก็จะตัดปลายใบที่แห้ง ที่เขาโดนแดดจัดๆนะคะ และปลายใบแห้ง โอ้ยกรรไกรก็ไม่คมซะแล้ว วันนี้ออกไปก็ไม่ได้ซื้อใหม่ ตลาดนัดก็ จะมีของมาขาย แต่ตอนนี้ร้าน20มาตั้งกันหลายร้านมากเลย จนไม่รู้จะซื้อร้านไหนถูก บางร้านก็บริการดีๆ บางร้านก็หน้างอเชียว นี่ค่ะ แล้วก็ตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งใบออก เพื่อให้เขาสวย ถ้าใบไหนแห้งแล้วก็สางออกนะคะ ต้นไม้เราอย่าไปละทิ้ง มีอยู่ 2-3 บ้านนะคะ ตอนนี้เขาก็ คือขายต้นไม้ไม่ได้ เขาทิ้งเลยนะคะ เสียดายมาก ต้นไม้ราคาไม่ใช่บาท2บาท ต้นไม้ราคาที่เขาลงทุนมารุ่นไม้ด่าง เขาลงทุนมากันเป็นแสนๆนะคะ ต่อหนึ่งกระถาง โหแล้วเขามาปล่อยทิ้ง เสียดายมาก เขาเคยมาบอกขายให้บ้านไร่วังพยอมบ้านไร่วังพยอมบอกว่า ไม่มีทุนทรัพย์ถึงขนาดจะมาซื้อหรอก เพราะต้นไม้ แบบนี้ราคาสูงมากมาก เขาก็บอกขายให้ไม่แพง ขายแค่กระถางละ 2,000 บอกได้เลยนะคะบ้านไร่วังพยอมไม่เคยขายต้นไม้ราคาสูงขนาดนั้น อย่างสูงสุดเลยก็แค่ 1,500 นะคะ ไม่เคยขายแพงกว่านั้น ก็เป็นไม้แค่บางชนิดนะคะที่ขาย ในราคา 1,500 แล้วก็ไม่มีจะขาย แย่งกันเลย ตอนนี้ก็มีคนว่าไว้แต่ก็ยังไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่า ยังแยกไม่ได้นะคะ หน่อยังเล็กอยู่ ก็จองไว้เฉยๆ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งแล้วเขาก้านเขาออกมา ไม่มีแห้งก็จะสวยนะคะนี่ค่ะ เขาก็จะงอเป็นหลอดแบบนี้นะคะ จะสวยมากเลย อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ว่าเราจะหากินเจริญงอกงามพอดีเลยเมื่อเช้า ออกไปเดินตลาดก็ไปเจอแม่ค้าขายกล้วยปิ้ง เขาก็ถามบอกว่าที่บ้านมีกล้วยไหม บอกว่าตอนนี้สวนโทรมไปหมดแล้ว ถ้า ต้องการก็ต้องรอปีหน้าฟ้าใหม่ ค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าจะต้องสางต้นเก่าทิ้ง แล้วก็วางสายน้ำหยดใหม่ วางท่อใหม่หมด แล้วก็ว่าจะปลูกใหม่ด้วยถ้ากำลังมีนะคะ เขาก็บอกว่าได้เลย นี่ ข้างล่างไม่มีดินแล้วนะคะ เขาก็อยู่ตั้งอยู่บน พื้นฐานของก้อนหินนะคะ ก็มีกระถางตั้งนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กระถาง8 นิ้ว แล้วเราก็ จะใส่ปุ๋ย สำหรับ ดินที่เราใช้ก็เราผสมปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะ ปุ๋ยคอกน้ำหมัก ก็เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยเคมี ซ้อนลงไปด้วยนะคะ หลายคนจะถามว่าทำไมเมื่อก่อนว่าไม่ใช้สารเคมี อันนี้คือลูกค้านะคะ ลูกค้าจะไม่ให้ใส่น้ำหมักนะคะ เพราะว่าน้ำหมักจะมีกลิ่น เขาบอกว่าเขาอยู่ในเมืองเขาไม่ชอบ คือต้องไม่มีกลิ่นเลย มีอยู่ชุดหนึ่งที่ส่งไปแล้วมีกลิ่น เขาบอกว่าขอคืนได้ไหมและให้ส่งมาใหม่ เลยก็เลยบอกว่าให้เอาน้ำราดออก เลยบ้านไร่วังพยอมก็จะเลยจะต้องไปซื้อปุ๋ยนะคะ ไปซื้อปุ๋ยมาใส่ อันนี้เป็นปุ๋ยต้นไม้โดยตรงนะคะ สั่งมาแต่จังหวัดปราจีนนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยที่ใช้ในการเกษตรนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ กดรวบ แล้วก็ นำดินที่เราหมักมาใส่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง แต่ตามความเชื่อของแต่ละคนแต่ละบ้านนะคะ ใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากัน ก็แล้วแต่คนที่เชื่อคนที่ชอบ ต้นไม้นะคะ บางคนชอบปลูกผัก บางคนชอบปลูกต้นไม้ มงคล บางคนชอบปลูกไม้ประดับมีดอก บางคนชอบปลูกไม้ใบ แต่สำหรับบาลังพยอมนี้ชอบหมด คือที่ชอบหมดก็คือชอบต้นไม้ทุกต้นนะคะ <coughs> ทั้งต้นไม้มีพิษแล้วก็ไม่มีพิษ ถ้ามีพิษเราจะต้องศึกษาเลยว่าต้นไม้นี้ชนิดนี้มีพิษเพราะอะไร มีพิษกับใครกับสัตว์หรือว่ากับมนุษย์ มีพิษต่อเด็ก มีพิษต่อผู้สูงอายุ เราต้องศึกษาในตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็เวลาเราปลูกเราก็วางตำแหน่งนั้นให้ถูก <coughs> ให้ถูกต้อง ตอนที่บาลังพยอมทำคลิปใหม่ๆนะคะ สมัย <coughs> ทำช่องใหม่ๆเลย โอ้โห โดนด่าเพียบ ต้นนี้ก็มาให้ปลูก ต้นนั้นก็ไม่ให้ปลูก มันมีพิษนู่นนี่นั่น โอ้ย บ้านไร่ของพยอมนี้ เรียกว่าจิตตกเลยนะคะ ก็จะได้ คุณต้อม รักการปลูกผักนะคะ แนะนำมาให้กำลังใจทุกวันเช้ากลางวันเลยทุกวัน คุยแชทไลน์กัน อะไรกันปรึกษาแนะนำกันไปเรื่อยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยโหรุ่นนั้นบอกได้เลยนะคะ ว่าจิตตกมากๆ <coughs> โดนด่าทุกวัน สารพัดนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอย่าไปตอบโต้ บาลังพยองก็ไม่ได้ตอบโต้นะคะ ก็ขอบคุณอย่างเดียวเลยขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ด่า เอาเขาโกรธขึ้นมาอีกพอพูดแบบนั้น เหมือนอย่างว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่เรียกว่าจิตไม่ปกตินะคะ เราขอบคุณก็โกรธเราอีก หาว่าเราพูด อะไรล่ะ <coughs> เขาเรียกว่าสอดเสียดอะไรเนาะ ก็คนเขาคิดไม่ดีเนาะจิตคิดไม่ดี จิตไม่เป็นกุศล ยังไงเขาก็คิดไม่ดีกับเราตลอด พอ ต่อมาก็ บ้านไร่วังพยอมก็ผ่านกฎผ่านทุกอย่าง เรียกว่าฝ่าด่านอรหันต์นี้ผ่านหมดนะคะ ก็ได้รับ เงิน จาก YouTube มีอีเมลส่งมานะคะ ว่าได้รับเงิน เท่านั้นเท่านี้แล้วก็ มาก็ทำเรื่อยๆมานะคะ คนที่ด่าก็เริ่มน้อยถอยลงไป เพราะบ้านไร่วังพยอมบล็อกหมดนะคะ บางทีก็ด่ามาแรงๆก็สวนกลับไปเหมือนกัน แล้วก็บล็อกเลยนะคะ ก็คนเนาะ คออยากสักแต่ว่าคนก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกัน มีทั้งก้าวร้าวไม่ได้อบรมสั่งสอนกันมา หรือว่าอบรมสั่งสอนแล้วไม่เชื่อนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ ใครที่ทำ YouTube ก็จะบอกได้เลยนะคะว่า หนึ่งต้องใจเข้มแข็งมากๆ ต้อง เด็ดเดี่ยวแล้วก็ใจถึงจิตไม่ตก ต้องใจนิ่งๆนะคะ ถึงจะทำได้สำเร็จ เพราะอะไร เพราะว่าจะมีคนยิ่ง เราทำคนดูยิ่งเยอะ คนติดตามยิ่งเยอะ ก็จะมีพวก ที่จิตไม่ปกตินะคะ ก่อกวนเราสารพัดอย่างเลยนะคะ นี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ เศรษฐีสอดกอดทรัพย์มาปรับปรุงเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เพิ่มปุ๋ย เพื่อการพัฒนาของเขาเพื่อการแยกขยายพันธุ์ต่อนะคะ เพราะว่าตากแดดไว้นานปล่อยละเลย จนตอนนี้เขาใบสวยนะคะ เริ่มงอแล้วนะคะ เริ่มจะมีเงินเข้ามา ประปรายนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ